ก้าวไหนในธุรกิจประกันที่มันยากที่สุด
ก้าวของผมคือก้าวที่ต่อต้าน เพราะผมต่อต้านตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา
อ่า เออ
ระบบผมก็ไม่เอา ชวนคนผมก็ไม่ชวน ให้ผมแต่งตัวดีๆผมก็ไม่ทำ อยากให้ผมไปร่วมงานผมก็ไม่ไป ผมมีคำถามอยู่ในหัวตลอดว่าทำไมต้องติดคุณวุฒินี้ ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ ทำไมต้องเข้าประชุมแบบนี้
แล้วในมุมของคนที่ต่อต้านมาก่อน แล้วทุกวันนี้ประสบความสำเร็จ ทำไมถึงประสบความสำเร็จได้
มึงไปต่อต้านเขาทำไม เขาให้ทำอะไรก็ทำ ผมทำมาให้ดูแล้ว มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เออ
อย่าหาทำ
อืม
เขาให้ทำอะไรก็ทำตามเขาแหละ เพราะเขาสำเร็จมาก่อน
โอเค
ทฤษฎีง่ายๆอ่ะ ถ้าอยากสำเร็จทำตามคนที่เขาสำเร็จ แต่ถ้าเขายังไม่สำเร็จอ่ะ คุณต่อต้านได้ คุณควรจะเชื่อเฉพาะคนที่สำเร็จ คนที่เขาทำแบบนี้แล้วเขาทำได้แล้วเขาทำมาก่อน เราควรจะเชื่อแบบนั้น แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเรื่องราวนั้นน่ะ สูตรสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ copy มาใส่ของเราคือมันไม่ได้ คุณเอามาแค่บางส่วนแล้วใส่ความเป็นตัวเราลงไป หลังจากนั้นอ่ะ คุณจะสำเร็จง่ายมากเลยอ่ะใครที่ต่อต้านอยู่จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้ต่อต้านหรอก คุณแค่กลัว